วัสดีค่ะ ตอนนี้น้องมีจะมา
มาไหว้พระล่ะ
ไหว้พระ แม่ให้ถูกหวยให้แม่ รักษาน้องมีนให้ดูดี แม่ หนูจะให้ หนูทำให้ปู่ให้แม่ตั้งจ่ายเงิน แม่จะถูกหวย แม่จะซื้อชุดชีวิตเกม แม่ให้ซื้อ บ้าพ่อ ซื้อให้หนู พ่อก็มีตังซื้อชุดชีวิตเกม พ่อ ก็เลย50 บาท ชุดชีวิตเกม56 บาท ชุดชีวิตเกม ให้แม่ ลูกช่วยแม่ แม่บอกว่าให้โกรธหนู แม่ให้ซื้อชุดชุโกวาให้แม่ ถูกหวยให้ดี แม่ จะหลนกวยกีแม่ ก็ขอกินแน่แม่ ของกินไม่มีแม่ ไม่ของกิน โอเคแม่ เสร็จแล้วปู่ ไลค์กดแชร์น้องมินด้วยนะคะเป็นกำลังใจน้องมินด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วก่อน